ไปกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะได้มอบประกาศเกียรติคุณค่ะกับสำหรับบุคคลและหน่วยงานด้วยนะคะที่มีผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองดีเด่นค่ะ
ครับ
นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานถอดบทเรียนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะพร้อมกับทบทวนมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาในปีที่ผ่านมารวมถึงร่วมกันพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการที่ได้จากการถอดบทเรียนในระดับอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอนำไปสู่การกำหนดแผนปฏิบัติการป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในภาพรวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในปีต่อๆไปด้วยอีกทั้งให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรมและสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับก็ได้มีการมอบประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองดีเด่นด้วยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็เพื่อที่จะเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับบุคคลหน่วยงานที่เขาได้ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองต่างๆนะครับถ้าจะพูดถึงภาพรวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในปีนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีมาตรการในการป้องกันและก็ลดปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองต่างๆถึงสิบมาตรการเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นการนำวัสดุเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยเขาเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยการเก็บเศษใบไม้เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเอามาเป็นวัสดุเชื้อเพลิงที่มาใช้เกิดประโยชน์กว่าห้าร้อยตันเลยนะครับจึงทำให้เกิดการเผาไหม้ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในปีนี้ลดลงจากปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงร้อยละยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ
โอ้โห
ใบไม้ต่างๆเนี่ยนะฮะแทนที่จะเผาทิ้งเผาทิ้งเนี่ยเขาก็มีการนำมาอัดก้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อัดเป็นก้อนๆแล้วก็ไปทำปุ๋ยบ้างนะครับไปทำเรื่องของผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานไม่ทราบว่าสารสกัดอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาใช้วิธีผ่านกระบวนการแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆด้วย
ค่ะ ก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าการที่จะแก้ไขปัญหาหมอกควันหรือว่าฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือ
อืม ครับ ครับ
ต้องทำกันทั้งจังหวัดทำกันทั้งแบบองค์รวมจริงๆไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง
ใช่ครับ อืม
แต่ทำเนี่ยการการก่อให้เกิดฝุ่นควันหรือว่าฝุ่นละอองเช่นการเผาป่าการใช้รถยนต์ควันดำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความรับผิดชอบของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับถือว่ามีทางออกให้กับพี่น้องประชาชนนอกจากว่าบอกว่าไม่ให้เผาไม่ให้เผาแล้วเนี่ยเขาก็หาทางออกพอไม่เผาแล้วจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ